ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆที่ผมได้มาในงวดประจำวันที่สิบสองนะครับ ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูดสองกับสี่นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับสี่นะครับสองนะครับก็จะมีศูนย์ สองนะครับสอง หนึ่ง สาม สองแล้วก็ห้า สองนะครับสำหรับสี่ก็จะมีศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สองแล้วก็สี่ สามนะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์สำหรับสามตัวเด่นก็จะมีหนึ่ง สอง สี่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด สองร้อยสี่สิบนะครับสำหรับสี่ตัวก็จะเป็น หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์นะครับสำหรับเบิ้ลก็จะกันให้สี่คู่นะครับก็จะมีสอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สามนะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่สิบสอง ธันวาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ